ก็สวัสดีครับ กลับมาพบกับโจ Channel เธอคลิปนะครับผมคลิปนี้ก็ยังมาในฝั่งของเรื่องโมเดลนะครับ เพราะว่า ไอ ที ช่วงนี้ยังไม่มีของที่เข้ามาให้รีวิวกันนะครับผมสำหรับสมาร์ทโฟนนะครับผมตอนนี้มาฝั่งของโมเดลกันก่อนนะครับของเล่นนะครับผมของสะสมนะครับผมวันนี้โจ Channel เธอคลิปนะครับผมก็ตามกระแสของโซเชียลมีเดียนะครับผมก็ตอนนี้คือกระแสของโมเดลในกลุ่มหลายๆกลุ่มนะครับจะเป็นเรื่องของตัวแบทแมนนะครับผมเพราะว่าตอนนี้จะมีตัวในภาพยนตร์นะครับ The Flash นะครับผมจะมีแบทแมนเข้ามาเกี่ยวด้วยนะครับผมทำให้ช่วงนี้โมเดลที่เป็นตัวอ่าแบทแมนนะครับผมตอนนี้กำลังเป็นที่ยอดฮิตกันนะครับผมตอนนี้โจ Channel ถ่ายคลิปนะครับผมก็ได้ตัวอ่าเป็นงานแบทแมนของ Mcfarlane นะครับผมเป็นแบทแมนอ่า Armor นะครับผมเป็นชุดเกราะนะครับผมตัวนี้เอามารีวิวเรียกน้ำย่อยก่อนนะครับผมเพราะว่าจะมีตัวในภาพยนตร์มาให้ดูด้วยนะครับผมตัวนั้นเดี๋ยวรออ่าคลิปต่อไปนะครับผมกำลังทำตามคิวอยู่นะครับผมเดี๋ยววันนี้เรามาเปิดกล่องดูนะครับว่าตัว Batman Armor นะครับของอ่า Mcfarlane นะครับผมจะเป็นยังไงบ้างจุดขยับจะดีไหมนะครับผมเดี๋ยวเรามาเปิดกล่องดูกันนะครับ นี่นะครับผมพอแกะกล่องออกมานะครับผมตัวนี้จะเป็นอ่า Batman Armor Mcfarlane นะครับผมซึ่งตัวนี้พี่ๆในกลุ่มเขาก็แนะนำมานะครับผมก็ได้มาเป็นอ่ามือหนึ่งนะครับผมก็ต้องบอกว่าเป็นของที่เขาก็หายากนิดนึงนะครับสำหรับตัวนี้ก็เจอพี่คนหนึ่งนะครับแกก็มาแนะนำให้นะครับก็อยากได้นะครับเพราะว่ามันดูตัวใหญ่นะครับผมแล้วก็เอามาเป็นยืน backup นะหรือว่า background ข้างหลังนะครับสำหรับตัวแบ็กแมนที่จะมานะครับผมที่ผมได้มาก็จะมีตัวอ่าในภาพยนตร์นะครับของตัว The Flash นะครับผมเดี๋ยวจะเอามาตัวนี้เอามายิงข้างหลังเป็น background เท่ๆนะครับเลยก็เอามารีวิวให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ดูก่อนนะครับผมอุปกรณ์ที่เขาให้มาในกล่องนะครับผมก็จะมีตัวฐานนะครับผมแล้วก็ตัวการ์ดนะครับผมการ์ดนี่เราคงไม่แกะนะครับผมอ่าเราสังเกตง่ายๆนะครับมือหนึ่งนะครับผมหนึ่งเลยนะครับผมก็ตรงสายรัดตรงนี้นะครับผมอ่าถ้ามือสองจะไม่ค่อยมีสายรัดตรงนี้มานะครับผมตัวนี้เป็นมือหนึ่งนะครับผมจะรัดมาอย่างดีนะครับของ Mcfarlane นะครับผมอ่าแล้วก็อยากให้เราสังเกตก็คือตรงเทปกาวข้างบนนะครับไม่มีรอยแกะนะครับวันนี้ผมก็อ่าไม่ได้แกะให้ดูนะครับผมอ่าเดี๋ยวเราจะเอาตัวหุ่นออกมาดูจุดขยับแล้วก็สีใกล้ๆนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ นี่นะครับผมพอเอาออกมาจากกล่องนะครับผมผม ผมก็จะเอามาหมุนโชว์ตัวนิดนึงนะครับผมสำหรับ แบทแมน mcfarlane นะครับผมตัว Armor นะครับผมตัวชุดเกราะนะครับผมหรือว่าหุ้มเกราะนะครับผมมาหมุนโชว์ตัวนิดนึงนะครับผมต้องบอกเลยว่าตัวนี้ตอนนี้ก็ยังหายากอยู่นะครับสำหรับใครที่ จะชอบสะสมแบทแมนนะครับผมงานสเกลหนึ่งทับสิบ McFarlane นะครับลองเข้าไปหาในกลุ่มหรือว่าตั้งรับดูนะครับผมก็อาจจะมีนะครับผมตัวนี้นะครับเหมาะสำหรับการที่เอาไปทำ damage นะครับทำเป็นสีนะครับเป็นชุดเกราะนะครับผมผมว่ามันจะเหมาะมากเลยนะครับผมอันนี้เอามาหมุนตัวโชว์ก่อนเลยนะครับผมก็อุปกรณ์ที่แถมมาก็มีอะไรมากนะครับผมจะมีแค่มือเปลี่ยนนะครับผมอ่าอย่างอื่นเราต้องไปหาเพิ่มเองนะครับ part เสริมอะไรต่างๆนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูจุดขยับกันนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันเลย ต่อมานะครับผมเดี๋ยวเรามาดูจุดขยับกันก่อนนะครับผมอ่าจุดขยับนะครับผมจุดขยับของตัวแบทแมนงานของ McFarlane นะครับผมต้องบอกว่ามันเป็นจุดขยับที่แข็งนะครับผมผมจะให้ดูอ่าจุดขยับแน่นนะครับแต่เป็นมันจะแข็งมากเลยนะครับผมจุดขยับต้องขยับดีๆนะครับผม อ่า แข็งนะครับผมแล้วก็อ่าตัววัสดุนะครับผมที่เขาทำมาก็จะเป็นพลาสติกทั้งหมดนะครับผมผ้าตัวผ้าเนี่ยเป็นแบบแข็งๆเลย นี่ครับผมตัวผ้าคลุมนะครับเป็นแบบแข็งๆเป็นพลาสติกนะครับผมแข็งนะครับบางคนเขาเอาก็เอาไปโม้เอาผ้าคลุมที่มันเป็นผ้าจริงๆนะครับมาใส่มันจะทำให้ตัวแบทแมนตัวเนี้ยครับผมอ่ามีน้ำหนักที่สมดุลนะครับผมอ่า วัสดุนะครับผมเป็นวัสดุอ่ายาง พี วี ซี ทั้งหมดเลยนะครับผมตัวข้อต่อแต่ที่ดีนะครับจุด ของที่ดีของงาน McFarlane นะครับคือจุดขยับ จุดขยับเขาเนี่ยครับมันจะไม่ไม่มีหละหลวมเลยนะครับผมแน่นทุกจุดเลยนะครับผมตรงแขนนะครับ เนี่ยครับผม ต้องบอกเลยว่าแน่นมากนะครับ ฝั่งนี้เหมือนกันโอ้โหต้องใช้แรงนิดนึงนะครับในการขยับแต่ก็เป็นอะไรที่ดีนะครับเพราะว่ามันตัวน้ำหนักมันออกจะเยอะนะครับผมตัว detail ตัวน้ำหนักตัวของงานของ McFarlane ต้องบอกเลยว่าน้ำหนักเยอะทุกตัวนะครับไม่เหมือนกับอ่าตัวที่ผมสะสมไม่ได้พาดพิงถึงค่ายนะครับผมอ่างานอ่า Iron Man ที่อ่าของอ่า แซด ดี Toy อย่างเงี้ยครับผมน้ำหนักจะเบานะครับและยืนด้วยตัวเองได้อ่างาน McFarlane เนี่ยมันจะ ส่วนมากมันจะยืนด้วยตัวเองไม่ค่อยได้ต้องใช้ฐานใส่ข้างหนึ่งนะครับเพื่ออ่ายืนนะครับผมเพื่อรับน้ำหนักนะครับผมเพราะว่าหนึ่งเลยเวลาที่ข้อเสียของมันนะครับผมเวลาที่ไม่มีฐานนะครับผ้าคลุมมันหนักมันจะชอบเอนตัวลงไปข้างหลังนะครับงานของ McFarlane นะครับผมมันเลยต้องมีฐานมาด้วยที่เขาให้มานะครับผมจุดขยับบอกเลยว่าแน่นทุกจุดนะครับจุดขยับดีนะครับผมน้ำหนักดีนะครับผมข้อเสียก็คือยืนด้วยตัวเองไม่ค่อยได้อ่าถ้ายืนด้วยตัวเองเนี่ยเสี่ยงต่อการล้มมากนะครับผมต้องจัดท่าดีๆนะครับผมถ้ายืนอ่าถ้าจะให้ดีนะครับคือใส่ฐานนะครับผมส่วนตัวสีตัวนี้เขาก็ทำมา เป็นสีเหมือนเหล็กนะครับผมอ่าตัวขาด้านล่างนะครับจะเป็นเหมือนกับ หนามนะครับผมอ่ามีตัวใส่ฐานนะครับผมอ่าใส่ฐานให้มันยืนได้นะครับผมแล้วก็มีตัว อ่า detail ตัวสีอย่างเงี้ยครับเหมือนจะทำมาเหมือนกับเป็นรอยร้าวอะไรต่างๆเหมือนเป็นชุดเกราะเหล็กนะครับมีการตีอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ผมคิดว่าถ้าตัวนี้นะครับผมถ้างานของ Mcfarlane ตัวนี้ทำเป็น สีเทาหรือว่าสีดำ มันจะดูสวยกว่านี้เยอะ นะครับผม อ่าตัวทำเป็นสีเทาหรือว่าสีดำมันจะดูดีกว่านี้เยอะเลยนะครับผมว่าตัวนี้นะครับแต่ตรงนี้เขาทำมาเป็นสีแบบอ่าขาวๆม่วงๆนะครับมันก็เลยดูแบบไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่นะครับผมอ่าตัวชุดมือเปลี่ยนนะครับชุดมือรายละเอียดของมือนะครับทำออกมาก็โอเคนะครับผมเอาไว้ใส่ปืนเล่นกับหนึ่งทับสิบถือปืนหรือว่าถืออะไรนะครับผม ฝั่งนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับตัวหัวนะครับหมุนได้นะครับผม เงยหน้าได้นี่ครับผม ทำออกมาตัวหัวนี่ทำออกมาได้ได้เหมือนนะครับถ้าไปทำ damage นิดนึงนะครับตัวนี้ถ้าไปตีบวกเป็นตัว damage นะครับผมว่าจะเป็นอะไรที่โอเคมากเลยนะครับ จุดขยับ แน่นนะครับผมอ่าต้องว่าเป็นตัวที่ใหญ่น้ำหนักเยอะนะครับผมตัว detail เนี่ยถือว่าผ่านนะครับข้อเสียก็คืออ่าตัวสีทำออกมาก็คือมันไม่เป็นสีเดียวกันทั้งหมดมันมีสี อ่าออกม่วงๆขาวๆปะปนอยู่นะครับผมอ่ามันก็เลยดูแบบไม่สมจริงเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเป็นไปทำ damage เพิ่มตัวนี้จะสวยมากนะครับผมแล้วก็ตัวข้อเสียของมันเลยก็คือยืนด้วยตัวเองไม่ค่อยได้นะครับต้องจัดดีๆจัดท่าหลายๆท่าถึงจะยืนด้วยตัวเองได้แต่ถ้าอ่าเราอยากอ่ายืนด้วยตัวเองด้วยท่าเท่ๆนะ นะครับผมแนะนำให้ใส่ฐานที่เขาให้มาด้วยนะครับมันจะทำให้มันดูดีมากนะครับสำหรับตัวงาน Mcfarlane งานนี้จริงๆตัวนี้ผมตอนแรกผมไม่ได้คิดว่าจะเอามารีวิวนะครับแต่จริงๆมันจะมีตัวของอ่าเดี๋ยวผมให้ดูกล่องผมคิดว่าผมจะรีวิวตัว อ่า The Flash นะครับผมเป็นตัวแบ็กแมนตัวนี้นะครับขออนุญาตนะครับ อ่าขอตัดนี่ จะเป็นแบ็กแมนตัวนี้ที่จะรีวิวนะครับผมแต่จริงๆแล้วก็เลยตัวนี้คือรอหัวอยู่ นะครับให้มันสมจริงนะครับผมก็เลยเอาตัวใหญ่เนี่ยเอามารีวิวก่อนนะครับผมตัวนี้ก็จะรีวิวในเร็วๆนี้นะครับผมสำหรับอ่าแบ็กแมนนะครับ The Flash นะครับผมในภาพยนตร์นะครับตัวนี้ได้มาแล้วเดี๋ยวรอแกะกล่องรีวิวกันนะครับผมแต่ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับคะแนนนะครับผมผมให้ไปเลยนะครับ อ่าสิบทับสิบผมให้เจ็ดนะครับตัวนี้นะครับก็เรื่องของสี จุดขยับนี่แน่นอยู่แล้วนะครับของงาน Mcfarlane ต้องบอกเลยเป็นจุดเด่นของเขานะครับผมเรื่องของที่ตัดคะแนนก็เป็นเรื่องของผ้าคลุมตัวสีนะครับผมแล้วก็ตัวยืนด้วยตัวเองไม่ค่อยได้นะครับตัดไปสามคะแนนไปเลยนะครับสำหรับงาน Mcfarlane นะครับผมแต่ตัวนี้ก็บอกเลยว่าสวยคุ้มนะครับผมอ่าเดี๋ยวก่อนจะจากกันไปเดี๋ยวมาจัดท่าสวยๆให้ดูนะครับสักท่านะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้านะครับผมแบ็กแมนนะครับต่อเนื่องไปเลยนะครับผมวันนี้โจ Channel ทอยคลิปก็ลาไปก่อนนะครับ